สบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพี่น้องตอนนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ที่ตลาด
โอ้ย
ใหญ่ของเมืองปากซอง
สองเลยใหญ่แห้งอีดีกว่า
ฮะ ปากซองได้หนาวพี่น้องเนาะใหญ่
ตลาดมันใหญ่
รู้สึกว่าคำแสงเขามาครั้งแรกนี่รู้สึกแบบขี่รถวนสองสามรอบยังบ่ ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกใสๆสอดใสๆพี่น้องใหญ่แห้งอีหลีเนาะ
ที่เออมัน หามันเป็นแบบไม่หลายเนาะสอนกัน
อืม หลายบอลหลายสอนแห้งอีหลีไป
ไปพี่น้องตอนนี้ทีมงานทางก็ไปป่านะ ถึงพอ
ก็คือพากันต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะออกมาจากหันกินข้าวก็พากัน เข้ามาไปตลาดพี่น้องว่าสิพากันมาซื้อหยังเนาะ ตอนนี้ก็ ทีมงานเนาะลงทางน้ำก็มีพี่น้อง ลงทางน้ำก็มี อ่านี่ที่เลย ทางว่าบอก ลงทางนั่นก็มีเนาะ ปา จะเบิ่งพี่น้องพี่น้องตลาดเขา คักแห้งอีหลี
ตอนใช้ระบบใหญ่คือ
ไข่ไก่ไข่ไก่หน่อย
ไข่ไก่บาทไข่ไก่บาท
ไข่ไก่ละเนาะไปเดี๋ยวเราสิพาเราตลาดว่าสิพากันได้หยังซื้อหยังมื้อนี้เนาะ NongLat จัดให้ เพราะว่าบอนที่เฮาสิไปพักนี่มันบ่มีอาหารบ่มีหยังให้พี่น้อง สิมีแต่ที่พักเนาะ เฮาก็จะบ่สามารถ
เนี่ยเอาวัตตีน
ซื้อได้นะเฮาต้องซื้อไปแต่นี่พี่น้องหาของกินไปแต่นี่เนาะ
ว่าเขาสามารถนำของไปปิ้งได้เลยค่ะเนาะ
อืมไป
ไปกินได้ นี่เจียว
เออมันน่าตี เออ จะเฮา
ตอนนี้ก็เลาะซื้อของเอาไปย่างเนาะ
มันหนาวมันบ่
จะได้เฮ็ดได้ลูกชิ้นได้อีหยังนี่แหละซื้อรวมๆกันแล้วจัง อ่าไปไล่หารกันเนาะว่าสิถือคนละเท่าใดพี่น้องออกกัน พวกเราจะออกกันเนาะ ได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยออกกัน พอได้กินยามแลงๆอะนะพี่น้อง นั่งปิ้งพิงไฟเนาะอากาศหนาวๆเนี่ยนี่พี่น้อง บางเทื่อตอนแลงอาจฝนจะตกอีกก็มีเนาะ
เออต้องติดให้แน่ครึ่งโล
โอ้ยซื้อน้ำผู้สาวซื้อโลนึงเลยโลด
จะได้ว่า
ใจบ่ใจบ่ใจบ่
ฮะ จ่าย
เออ
ปลูกเองบ่อันนี้
<laughs>
จะปลูกเองบ่นี่
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่เวลาเราไปเสีย
ออกไป
แต่ว่าตัวหน่อยมันเกิดชัดที่กันแล้วแต่ที่กัน
ตัวหน่อยโอ้ยอันใหญ่มันอยู่กับหลานคุณไหมคะ
อ๋อมันอยู่กับล่าง
อันใหญ่มันก็อยู่กับหลานค่ะ
ว่าซ้ำกับล่างเพื่อนเนาะ มันอยู่กับล่าง
คือดู อ้าวไม่ค่ะก็บ่จักซื้อ เฮ็ดดอกเฮ็ดดอก
บ่เป็นเฮ็ดเบื่อที่แม่ค่ะ
อันนี้หันเฮ็ดดอกน้อยบ่
บ่เบื่อที่น้อแม่ค่ะยังบ่จักซื้อเฮ็ด
ไม่ค่ะขายเฮ็ดบ่จักซื้อเฮ็ด บ่ถ่ายคลิปเพิ่นแท้
อุ้ยเขิน มีเฮ็ดหัวใจบ่
จ่ายไหมเฮ้ย
ไปเลยเท่าไหร่นี่
อะไรไอ้แสงสิจ่าย
สามสิบพันจ้า
ถึงโลก
เราแถมเจ้า
สินได้ไงจะคือบ่
เครื่องโลป่ะฮะ
พ่อแล้วเขาของถูกเขากิน
เครื่องโลป่ะโลโลหนึ่ง โอ้เครื่องโลจ่ายโลดซะ
สามสิบเนาะ โอ้
เอาเนี่ยเดียว
เอ่อมีหัวใจบ่ จะเสียหัวใจ
เอา
เอา
เอาก็ให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ไปไป
โอ้ยเดี๋ยวกระทุงกระปุ่นนะขว
มีแต่ตับไตใส่พุ่งนี่แหละ
มาเลย กินกับข้าวเหนียว เอาบ่
ชุกวัน
สุกแล้ววันนี้ไหมครับ ยังบ่ทันได้สุก
โอ้
ยังไม่หนึ่ง เอาเฮากับจังได๋เฮากับดังไฟ
เอาเอา เอาคนละตอนคอยโยม
เอื้อเอาบ่เอื้อเอื้อยตีเอาบ่เอาบ่อันนี้ ไปกินข้าวกับข้าวเหนียวดิ
เอาบ่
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 ขายจังได๋นี่ไหมครับ ขีดหนึ่งเศร้าหาเอา สองขีดเนาะสองขีด
มัน
เอา
เออเอาไปกิน
เออแล้วว่ามันสิสุกแล้วแล้วว่า
มันเสียบอยู่เดียวเลย
แล้วว่ายังน้อยหนึง
เขาเขาเอาคนเอาเขาเอาคนละตอนละตอนพ่อคนเดียว
อุ้ย
ใส่คนเดียว
โดยโดยเอาสองขีด
ขีดละขีดขีดละ
ขีดละเศร้าหา สินหัวโลเท่าไรตอนนี้ นะเข้าไปก่อน ไปแล้วไหม โอ้ยอ่าขีดหนึ่งเศร้าหาเป็นหาสิบเนาะ เอาไปเอาข้าวเหนียวเนาะบัดนี้เฮากับปันกันพูดละตอนกินเนาะคอยอมกินเนาะเอาเอาข้าวเหนียวจะหาสิบ
เขาใส่เขาได้ไรเขาลมเอาลม
คืออันนี้เป็นยังไงแสง
เอาเขาใส่
ไม่ขายแล้วขายยังไงข้าวเหนียวจะขาย
ก็ซึกก็ซึก เราบ่ได้อยากซื้อเราอยากยอมไม่ขายซื่อ
น้องซ่าไอ้เราหันนี้ แม่นมาด่า เนี่ย ไม่เอา คือยังคืออันนี้ที่นี่คือไปซื้อของกันว่าเขาบ่ซื้อว่าบ่แต่งไปเสียบ
ๆซื้อซอยเราติแหละ
น้องเราสีกู เราสี
ปวดหัว
ไปพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้เลาะซื้อของใกล้สิครบแล้วแหละพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดไปเอาน้ำจิ้มเอาซีฟู้ด
เขาจะเอายังซีฟู้ดเหรอ
เลาะต่อพี่น้อง
เราไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ ที่เขาขายเอ่อ ขายผักขาย ขายผักขายเนื้อขายของทั่วไปเลยพี่น้อง
ไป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  นี่เด้นี่ทั้งนี้
แม่
นี่อยู่นี่เดี๋ยวก็ไป
ขับออกจากตลาดนี่ผู้ดีคำ
เราเฮไปเฮมาอยู่พี่น้อง
ยังให้มีกล่องยังได้อ
เอาจักโล
อิหยังล่ะ
เอาสองโลเนาะ
เข่าบ่
ตอนนี้เอาโลสามสิบ
จะมันสิอิ่มจะปีแห้ง
เออเอาสองโล
เอาสองโลแม่
เนาะ อันนี้ใหม่เท่าไหร่
ขอข้าวเหนียวสองโล
เอาอันนี้มันเสียอ้วยังนี่แม่ ต้มบ่
โอ้เครื่องโอ้เครื่องเลย
เสียอ้วเครื่อง กินไหม
แต่พอเครื่องมันอยู่นะ
อันนี้
เอาไหม
บัวเขา
ถามหน่อยมีแต่จากที่จากกูลงไปจัดสื่อถามเอาเลยแม่เอาเลย
ใช่จริงไหนแต่กระทำยังบางที่อ่ะ
เอาไปไปถามว่าเอาวัตถุ
ตอนนี้มันสื่อเขาเนาะถือว่าของครบหมดเลย ยังเหลือแต่ข้าว
โอเค
ข้าวเอาสองโลพี่น้องโลหนึ่งเศร้าหาพัน
เขาขี่ปลานี่แหละ
โลหนึ่งกับ
เอานี่น่ะ
หกสิบบาท
เออ
ใช่กว่ากินที่หมอ
ยังเลยนี่ กินใกล้บ่
ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้
ถือถือที่ด้วยที่นี้ว่ามันถือแค่คนค่ะ
เออ ปิ้งไก่เอานี่เอาขายจะไหนนี่แม่ตัวนี้
วันนี้พอคิดสั่งอยู่เลย
โอ้ขอที่พันเอาเอาหาคอแม่ นี่ว่าปิ้งไก่
ไปแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้เตรียมตัวออกเดินทางต่อได้ออกจากตลาดเด้อพี่น้อง
จะบ่ได้ใส่เสื้อบ่สุก
เปียกเด้อ
ใช่หรอกมัน แม่เข้าไปท่านน่ะเดี๋ยวเบิ่งดีกะมัน อาจจะตกกันนี่นะจะบ่เปียกเพราะว่าเข้าไปหนึ่งโต๊ะเขาก็เปียก จะได้กับเปียกไปเปียกกัน
หัว เฮาบ่ได้เอามาได้สุดเด้อเด้อ
มันจะไปน้ำโต๊ะอีกบ่นี่
เออ เขาต้องไปน้ำโต๊ะกันนี่ ฮะ
โอ้วันเฮาสิพักอันเป็นน้ำตกบ่วันโฮมสเตย์ อ๋อบ่ใส่ก็บ่ใส่
แต่ตรงนี้ชุดชุดเปียกชุดนี้
แม่นบ่
บ่ทิมนะฮะ เออมื้ออื่นวันศีลพี่น้องเขาดื่มไป สะพอว่าเห็นเขาขายหมกเวงดอก ไปพี่น้องเดินทางต่อบัดนี้
ไปออกเดินทางนอกจากนี้ไป ไปสถานที่บอนน้ำพักเลยก็อาจจะเป็นบอน
ก็บ่ใกล้ปานใด
บอนน้ำตกนั่นแหละ น้ำตกนั่นแหละแต่เฮาบ่ฮู้พี่น้องว่ามันเป็นจุดใด
เออประมาณห้าสิบปลายลักอะ
ว่าน่าจะ อาจจะใกล้เติบอยู่ดอก พี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาจากตลาดนอนแล้วก็ เขาเดินทางเขาเสร็จ แยกออกมาจากเมือง อันนี้เนาะเมืองอิหยังก็
ปากซอง
เมืองปากซองเด่นหนาวแล้วเนาะอันนี้เป็นเส้นทางไป
ปลาน้ำพากเนาะ
ไปตาด ไปตาดน้ำน้ำพระ
น้ำพาก
น้ำผ้า บอนที่เฮาสิไปในมื้อนี้แหละเฮาสิไปนอนในมื้อนี้นะพี่น้อง
ซึกว่าหนาแห้งพี่น้อง
ตอนนี้หนาวอีเนาะอยู่ปากซองมันอากาศหนาวอยู่แล้วนะพี่น้อง
อยากเขาปักเอออยากเขาบ่นอนเดี๋ยวบัดนี้
แถมฝนมา ฝนมาตกอีกเนาะแม่งเฮ็ดให้หนาวเข้าไปอีกนะพี่น้องเนาะตอนนี้ทีมงานมันเฮาเดินทางเข้าไปก่อนเนาะชนคำแสงแวะซื้อ มาม่ากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ
ยิ้วก่อน
หิวนะเพื่อคำแสงหิวคำแสงมักหิวนะ นอนมาแล้วแต่ก็หิวเนาะพี่น้องก็เลยแวะซื้อไว้เนาะ ตอนนี้ไม่ใช่แหละมาม่าเฮา
เอ๊ะ
ซื้อซองปองพี่น้องเพื่อว่าหิวนะ
หกสิบเจ็ดพันพี่น้อง
เดี๋ยวไปติดตามมันกันพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไงเนาะครั้งแรกของเฮาอีหลีพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันโอเค พี่น้องมากพี่น้องมากพี่น้องชื่นชอบเนาะก็เลยก็แชร์ให้คำแสงกะ สิเฮ็ดซ้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะสิลุยซ้ายนี่สิเดินทางซ้ายนี่เนาะการที่ขึ้นเหนือพี่น้อง
โมเมนต์ไทยนี่เขาเคยเขามากับเราประเทศจริง กับ สาวนิดสี่เพิ่นน่ะ
พูน
เอา
แยกไปพูน แม่นตัวนี้
เฮ้ยนะผักมาดิเว้ย
เนาะพี่น้อง
โดน
เดี๋ยว สิเดินทางสายนี่เนาะไปแบบทั่วไปทั่วเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะพี่น้องเนาะภาคเหนือคณะพี่น้องมากนะพี่น้อง พี่ต่อฝากก็เลยก็แชร์ไป ให้คลิป ไปทั่วถึงเลยเด้อพี่น้องเนาะวะ เดินทางพี่น้องตอนนี้เนาะ